ดาราสาวโอด ขอทำหน้าที่แม่บ้าง ลั่นขอโทษและผิดไปแล้ว จากที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า หนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือที่เปลี่ยนชื่อเป็นกุ้งพลอย ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้ว เมื่อวันที่ 20 มกราคม 63 ที่ผ่านมา ซึ่งมีข้อตกลงกันว่าลูกสาวน้องวีจิ อยู่ในความดูแลของฝ่ายชายเพียงแต่ผู้เดียว ในขณะที่ทางด้านสาวติ๊กก็จะได้เจอลูกบ้างตามนัด ล่าสุดกุ้งพลอยได้โพสต์คลิปเก่าๆของเธอ น้องวีจิและศรราม พร้อมบอกว่าดูก็รู้ว่าลูกอยากอยู่กับใคร ขอให้หนูทำหน้าที่แม่บ้างได้ไหมคะ หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษ หนูขอเพียงได้ทำแค่หน้าที่ของแม่ก็พอแล้ว เพราะหนูรู้ตัวเองดีแล้วว่าเคยทำผิดอะไรมาก่อน ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ บอกอย่าเพิ่งท้อนะคะ อดทน รอความเมตตาสงสาร สักวันคงได้เจอลูก วัยวีจิตอนนี้ต้องการการเสริมพัฒนาการมากจริงๆ คุณแม่ต้องดูแลตัวเองดีๆก่อน พยายามไม่ออกไปไหน เพื่อโปรเทคตัวเองจากโควิด เผื่อพ่อหนุ่มพอจะเข้าใจ แต่สภาวะแบบนี้มันเสี่ยง บ้านเขามีแม่ที่อายุมากด้วย โควิดหายคงได้เจอละค่ะ ช่วงนี้เข้มแข็งอดทนนะคะ save ครอบครัว save น้อง เคยดูสัมภาษณ์รายการหนึ่งตอนคุณคลอดลูกใหม่ๆ รายการเชิญ2คนไปออก คุณบอกว่าถ้าสามีทำผิดต่อคุณและลูก เขาจะไม่มีวันได้เห็นหน้าคุณกับลูกอีก ไม่คิดว่าวันนี้มันจะกลายเป็นคุณที่ไม่ได้เจอลูก เรายังคิดอยู่เลยว่า เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ พอมาวันนี้กลับสวนทางเลย ส่งกำลังใจนะคะคุณติ๊ก คุณเป็นแม่ที่ต้องห่างลูก แต่การกระทำคุณกำหนดมันเอง ตอนนี้คุณน่าจะเข้าใจมันดี เราส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ วีจิน่าเอ็นดูมาก น่ารักมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com